สวัสดีรอบค่ำพี่น้อง ไปคนน้ำจิ้มมาแล้ว <laughs> ไปคนน้ำพริกมาแล้วพี่น้อง อือหือ ดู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  พร้อมกับกระท้อนพี่น้องหน่วยใหญ่ๆนะครับเนาะเดี๋ยวคำว่า อ่ะพี่น้องนะครับเนาะว่าหัน คุณครูโทรมานะครับเนาะมาพี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำพริกมาแล้วครับพี่น้องป๊าดหมูเจ้าเบิงนะครับเนาะ น้ำลายแตกพร้อมกับกระท้อนครับกำลัง ปอกเปลือกกระท้อนหมูเจ้า เดี๋ยวปอกเปลือกกระท้อนก่อน จักขาวจักขาวพี่น้องโอ้น้ำลายแตกน้ำลายไหล นะครับโอ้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 เดี๋ยวต้องปอกดีๆ น้ำลายแตกยามแลงหมูเจ้าสวัสดีสู่ผู้สุคนนะครับเนาะ นัวบ่คูนัวกะปิพี่น้อง อยากกินกะปิ โอ้ยเป็นตาแสบคัก มาได้แล้ว หน่วยใหญ่หน่วยเตหมูเจ้า อือหือ หอม กระท้อนสดๆจากต้นครับพี่น้อง อันหมู่บ้านครัวนี่แหละนะครับเนาะคนในหมู่บ้านขายครับพี่น้อง ป๊าด ขอเป็นแบบบ่ราดเนาะหมู่เจ้า ขอเป็นแบบจิ้ม จิ้มเอาเนาะ ยามแลงพี่น้อง สมแขวเบิ่ง ให้เบิ่งพุ่นอะ เนื้อขาวจูนพูน มาซิมครับพี่น้อง อือหือ น้ำเห็นชัดบ่ หมูเจ้า ไปหน่วยแรกครับ สุดยอด น้ำลายแตก หวานหมูเจ้า หมูเจ้าเบิ่งเนื้อติล่ะ เนื้อของกระท้อน ซอยหอมใส่น้ำหมูเจ้าเบิ่ง อือหือ แซ่บโตตาย น้ำลายแตกนำ สมหิว สมหิวสมอยากหมู่เจ้า ตักละเท่าไหร่ <laughs> บ่ได้ขายของ หอมแดงพี่น้อง อื้อหือ กระท้อนครับ แซ่บโตตาย อื้อหือ แซ่บ เบิ่งหอม หมู่เจ้าเบิ่งหอม น้ำลายไหล มีแต่สายโทรเข้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ อื้อหือ เบิ่งใน เดี๋ยวเอาในจิ้มเนาะมื้อนี้ โซตาย ปาด โอ้ยเนาะ กำลังนึกอยาก <laughs> หามากินนำกันหมู่เจ้า อื้อหือ โอ้ย สุดยอด แซ่บโตตายหมู่เจ้า เพื่อ เขาอยู่โคราช มางานบวช สาธุนำเด้อครับพี่น้อง ซอยหอมใส่หมูเจ้าเบิง กระทอดหมูเจ้าน้ำลายแตก เบิ่งหอม สวัสดีครับลุงป้าดลุงพะนะ คุณเต้นไปไหนคุณเต้นกลับบ้านหมูเจ้ามือนี่ น้ำลายไหล ไป โอ้ย ลุง <laughs> ลุงออก โอ้ย เบิ่งหอมพี่น้อง คักบอ คักบอมันเนี่ย ครูน่ะคือครูประจำชั้นหนูเลย บ่เป็นผู้เดียวกันบ่ โอ้ย มา โอ้ย แม่มันอยากน้ำ <laughs> มาเลยครับ เม็ดมันนี่พี่น้อง เม็ดบักย่างขาว กินซื้อกับหวานนะ ผมต้องหามากินหละบ่ไหว <laughs> พุนะ พุนะ โอ้ โซตายพี่น้อง ระวังเด้อ <laughs> บ่น่ารอด กลัวจะกินแบบนี้ไม่ได้นะ มันอยากตาม <laughs> พุ้นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่งหอมซอย หมู่เจ้าเบิ่งหอมซอย กินยามนี่ กลางคืนสิได้นอนบ่ครู บ่น่าได้นอน <laughs> เอ้ย คักบ่เนี่ย คุณจันกลับครบุรีพี่น้อง เปลือกมันฝาดๆ นะ แต่อร่อยมาก ข่อยอันฝานเปลือกออกพี่น้อง ข่อยฝานเปลือกครับ กินผู้เดียว ตุ้ยได้เต็มที่หมู่เจ้า เฮ็ดบาป อยากนำ <laughs> อยู่ทางนี้ผมมีขาย <laughs> คนท้องน้ำลายไหล <laughs> มาเด้อ มาเด้อ สียังขาวหมู่เจ้า หวาน FC ใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับ กลืนน้ำลายตาม <laughs> คักบ่ ที่บ้านหมดต้นแล้ว คุณแตนกลับบ้านครบุรีครับพี่น้อง อยากกินเลย หวานๆ ส้มๆ หมู่เจ้า คืนนี้เตรียมรับมือ ครูออสกินน่าอร่อย เสียงคือบ่ไหว อิ่มแล้วเด้อหมู่เจ้า ปื๊ด หน่วยบักอย่างไง เหลือแค่นี้ อ่ะ สิกินในมันเบิ่งบ่นี่ พี่เพิ่งกินมะม่วงมาพี่รอด <laughs> ถ้าว่ากินมานี่ ต้องหิวตามมันบ่ครับ อือหือ ต้องตุ้ย จังซี่ นี่ ในมันหวานพี่น้อง เจ้ามักเผ็ดอีหลีบ่คุณครู แม่นครับพี่น้อง เผ็ดโซตาย หนูติดตามอยู่เด้อ ขอบคุณครับ ทีมน้ำลายไหล <laughs> ไปถึงคางแล้ว <laughs> โซตายหมู่เจ้า กลืนเม็ดโอน 100 บ่กลืนพี่น้อง ป๊าด น้ำจิ้มถ้วยหนึ่ง ลูกเดียวยังบ่หมดครับ แต่น้ำจิ้มหมดก่อน เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำพี่น้อง โอ้ย ส้ม ส้มส้มหวานหวาน อื้อหือ ได้หน่วยเดียวครับ หน่วยเดียวยังบ่หมดครับพี่น้อง น้ำจิ้มหมดก่อนครับ <laughs> ลองกินน้ำสองแก้ว ตามสองแก้วไม่ได้นอนแน่ นี่เด้พี่น้อง เออ ที่จริงเขาบ่ให้กินน้ำตามเนาะ เป็นตาแซ่บๆ อยู่ครับ น้ำลายแตกเลยค่ะ วันหยุดไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอจ้า บ่ครับ <laughs> ป๊าด โซตายคัก สมอยากพี่น้อง สมอยากครับ